บทที่สี่นพเก้าปะทะหวงอี้เฟย สิ้นเสียงประกาศของเจ้าตระกูล หลังผ่านไปสักพักผู้อาวุโสด้านขวาพูดขึ้น โดยท่าทางไม่มีความเกรงใจแม้แต่น้อย
ท่านเจ้าตระกูล ข้าเคยบอกท่านแล้ว หากมีอะไรก็ต้องปรึกษาผู้อาวุโสก่อน
ผู้อาวุโสหวงไข้พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงกดข่ม
ฮึ เหตุใดข้าต้องฟังความเห็นจากเจ้า คำตัดสินของข้าถือเป็นคำขาด
อัครเดชแสยะยิ้มเย้ยหยัน เจ้าตระกูลก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาขัดการตัดสินใจของข้า เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใคร หวงไข้ทุบโต๊ะทันที เขาแสดงสีหน้าดุร้ายและท่าทีแข็งกร้าว
งั้นข้าขอฟังเหตุผลในการตัดสินใจของท่านเจ้าตระกูล เท่าที่ทุกคนรู้ ลูกชายท่านนอกจากพลังฝึกปรือแล้ว อย่างอื่นล้วนเลวทราม บริหารธุรกิจเป็นหรือไม่ รู้จักคบค้าสมาคมหรือไม่ เพื่อนฝูงที่คบล้วนเป็นขยะในสังคม
หวงไข้พูดด้วยน้ำเสียงแดกดัน โอหัง โปรดใจเย็นก่อนเพคะนายหญิง บ่าวรับใช้ข้างกายปลอบนาง นายหญิงของพวกนางขึ้นชื่อเรื่องความดุร้ายเมื่อมีใครไปยั่วยุนางล้วนถูกทุบตีจนบิดามารดาจำไม่ได้ ในอดีตเป็นขุนศึกหญิงในสนามรบ หากเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุตรของนาง นางจะอาฆาตพยาบาทจนถึงที่สุด หากเป็นเรื่องอื่นนางสามารถทนได้เช่นกัน เพราะการทะเลาะกันในเครือญาติมักจะเกิดขึ้นเป็นประจำแต่คำพูดของตาเฒ่าคนนี้นางไม่สามารถทนได้ มันสบประมาทเกินไป
นายหญิง โปรดใจเย็นก่อน ไม่ใช่ว่าบิดาข้าพูดอย่างไม่มีเหตุผล หากนำคนที่ไม่เคยพิสูจน์คุณค่ามาชี้นำตระกูล เราจะสามารถใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขได้อย่างไร
บุตรชายของหวงไข้พูดขึ้น ต้องการใส่ไฟให้อารมณ์ของนางพุ่งสูงขึ้นไปอีก หลายๆคนไม่ได้พูดอะไรเพียงดูอย่างสนุกสนานเท่านั้น หากเสือตัวใหญ่ทะเลาะกันแล้วบาดเจ็บ ฝ่ายที่ได้ประโยชน์จะเป็นพวกเขาเอง
ท่านลุง โปรดตัดสินใจอีกที ข้าเชื่อว่ามีรุ่นเยาว์ที่มีความสามารถคนอื่นไม่แพ้คุณชายใหญ่เช่นกัน
สิ้นเสียงทุกคนหันไปมอง ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นหลานชายของผู้อาวุโสใหญ่ หวงอี้เฟยถือว่าเป็นรุ่นเยาว์อัจฉริยะเช่นกัน อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีบรรลุถึงขอบเขตที่สอง ขอบเขตขัดเกลาศิลาขั้นที่สาม หากไม่มีอะไรผิดพลาดอนาคตจะเป็นผู้สืบทอดหอเก็บคัมภีร์ต่อจากปู่ของเขา นอกจากหน้าตาที่ดีและรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ บุคคลนี้มีสังคมที่กว้างขวางอีกด้วย ไม่มีปัญหาที่จะแข่งขันในการเป็นผู้สืบทอดคนในโต๊ะอาหารที่เป็นผู้อาวุโสระดับสูงฝ่ายขวา อย่างน้อย สิบห้า จาก ยี่สิบเจ็ด คน ล้วนสนับสนุนหวงอี้เฟยในการแย่งชิงตำแหน่งผู้สืบทอด บรรยากาศเริ่มตรึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ เจ้าตระกูลที่ขึ้นชื่อว่าอารมณ์ร้ายในเวลาปกติจะใช้พลังข่มปราบไปแล้ว แต่วันนี้ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุใด บนใบหน้าของเขายังคงสงบนิ่ง ความจริงไม่ใช่สิ่งอื่นใด เขาเพียงต้องการให้การแสดงครั้งนี้เป็นเวทีแรกของบุตรชายในการแข่งขันผู้สืบทอดหากเป็นเวลาอื่นเขาคงใช้พลังสะกดข่มผู้อาวุโสเหล่านี้จนมิดหัวแน่นอน แต่วันนี้แตกต่างออกไป หลังจากที่สัมผัสตัวลูกชายของเขา เขาสัมผัสได้ว่าพลังการฝึกปรือมีความหนาแน่นมาก ความแข็งแกร่งไม่แพ้ขอบเขตขัดเกลาศิลาขั้นที่สามแม้แต่น้อย เมื่อย้อนคิดกลับไปเขาก็รู้สึกสงสัยขึ้นมา ทำไมเขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงการขัดเกลาพลังปราณจากตัวบุตรชาย มีปัญหากับการฝึกปรือหรือไม่ แต่ตอนนี้เขาไม่มีเวลาคิดเพราะเสียงหนึ่งได้ดังขึ้นในโสตประสาทของเขา
ในเมื่อเป็นการแข่งขันของผู้สืบทอด ทำไมไม่ให้พวกเขาต่อสู้กันล่ะ
ชายชราผู้หนึ่งสวมชุดผ้าไหมสีขาวเดินออกมา มีออร่าของราชันที่ทำให้ทุกคนที่พบเจออยากคุกเข่าทำความเคารพ ทุกคนที่โต๊ะอาหารลุกขึ้นและทำความเคารพ คารวะผู้อาวุโสสูงสุด
คารวะผู้อาวุโสสูงสุด
บุคคลนี้ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นเจ้าตระกูลรุ่นก่อน เป็นคุณปู่ผู้ใจดีของนพเก้านั่นเอง และเป็นพี่ชายของผู้อาวุโสที่ดูแลหอตำราอย่างหวงไข่ เขามีนามว่าหวงไท่ หวงไข่ไม่ได้พูดอะไรแต่ส่งสายตาจ้องมองแต่ละคน ทุกคนที่สายตาประกบกันรู้สึกถึงการข่มปราบ พวกเขาทำได้เพียงก้มหน้า เมื่อมองผ่านไปหยุดที่สายตาของนพเก้าเขาก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ภายในแววตาของชายหนุ่มมีความลุ่มลึกไม่สามารถเห็นก้นบึ้งได้ นอกจากนี้ยังเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นอันแรงกล้า
ฮึมฮึมจิตใจเข้มแข็งใช้ได้
ดูเหมือนวันนี้จะมีการแสดงดีๆให้เขาดู
ความหมายของผู้อาวุโสคือ
อัครเดชรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆ เขาพอคาดเดาคำพูดถัดไปได้อยู่บ้าง
ข้าหมายถึงให้ต่อสู้กัน ประลองฝีมือเพื่อวัดความสามารถ ในศึกประลองเราจะได้ดูนิสัย ความแข็งแกร่ง และการตัดสินใจของบุคคล ดูว่ามีความสามารถในการเป็นผู้นำได้หรือไม่
ช่างเป็นตาเฒ่าเจ้าเล่ห์ ไม่ใช่ว่าเจ้าอยากดูการแสดงดีๆหรือ หลายคนเพียงคิดในใจและกำลังรอการแสดงอย่างใจจดใจจ่อเช่นกัน ท่านพ่อ ข้ารู้สึกว่านี่มันไม่ยุติธรรมสำหรับลูกก้าว ยังไงหวงอี้เฟยก็อายุมากกว่า และขอบเขตการฝึกปรือยังห่างกันถึงหนึ่งขั้นใหญ่ หากสู้กันจริงๆจะไม่เป็นการกำหนดว่ายอมรับความพ่ายแพ้หรอกหรือ อัครเดชโบกมือให้ภรรยาของเขา
หากให้ทั้งคู่ลดระดับมาอยู่ในขอบเขตเดียวกันล่ะ ผู้อาวุโสหงไข่ ท่านคิดว่าอย่างไร ก็เอาสิ ยังไงซะก็เป็นการตัดสินกำหนดตัวผู้สืบทอด การแข่งขันล้วนต้องยุติธรรมอยู่แล้ว
หวงไข่มั่นใจอย่างมากว่าหลานชายของเขาต้องชนะ ต่อให้ลดฐานการฝึกปรือไปอยู่ในระดับเดียวกัน เรื่องของประสบการณ์ก็ไม่สามารถชดเชยได้ นอกจากนี้วิทยายุทธที่หวงอี้เฟยฝึกปรือก็เป็นระดับสวรรค์ขั้นกลาง เขาไม่เชื่อว่าอีกฝ่ายจะมีเคล็ดวิชาระดับสูงกว่า อย่างมากสุดก็เป็นเพียงขั้นต้นเท่านั้น
คุณชายใหญ่ ท่านคิดว่าอย่างไร ท่านคงรับข้อเสนอนี้ใช่หรือไม่
หวงอี้เฟยยิ้มอย่างเป็นมิตร พลางจ้องมองไปที่เด็กหนุ่มตัวหลักของงานนพเก้าดูไม่สนใจใดๆ เขาหยิบแก้วไวน์ดื่มรวดเดียว หลังจากนั้นเขาเงยหน้ามองหวงอี้เฟยด้วยหางตา
เจ้าอ่อนแอเกินไป ข้าอยากสู้กับเจ้าด้วยฐานพลังยุทธ์สูงสุด
โอ้ ผู้ชมที่ได้ดูเหตุการณ์ถึงกับตกตะลึง คุณชายใหญ่คนนี้สมองผิดปกติหรือไม่ จะสู้กับอีกฝ่ายข้ามขอบเขตแล้วหวังจะได้รับชัยชนะหรือ ทำไมเจ้าไม่ขึ้นสวรรค์ไปเลยล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า มันต้องแบบนี้สิ วัยรุ่นต้องมีหัวใจที่ท้าทายศัตรู ไม่งั้นชีวิตจะต่างอะไรจากปลาเค็ม
หวงไข้พูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน เขามองนพเก้าราวกับว่ามองคนโง่ สมกับเป็นเด็กที่ไม่รู้จักโลกกว้าง ด้วยการที่ถูกเลี้ยงดูโดยถูกยกย่องตลอดเวลา มันเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นคนยโสโอหังอย่างแท้จริง หวงไท่มองดูแต่ไม่พูดอะไร แต่ในแววตาเขาฉายแววเสียใจเล็กน้อย ดูเหมือนเด็กคนนี้จะไม่เหมาะเป็นผู้สืบทอด ความคิดตื้นเขินเกินไปและใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง แม่ พี่ชายสุดยอดมาก หรือวันนี้ข้าจะได้ดูอัจฉริยะในตำนานต่อสู้ชนะข้ามระดับ เด็กสาวที่ปกติมักมีเหตุผล แต่พอเปลี่ยนเป็นเรื่องของพี่ชายของนาง มันราวกับว่าหายไปในน้ำวน พอเลย เงียบแล้วดูเฉยๆ หุนหันพลันแล่น หุนหันพลันแล่นเกินไป หวงไม่รู้สึกปวดศีรษะ หลังจบศึกนี้นางต้องสั่งสอนลูกชายสักสัปดาห์ให้สำนึกถึงสิ่งที่ผิดพลาดในวันนี้ หวงอี้เฟยไม่ได้พูดอะไรออกมา เขากำหมัดแน่นแล้วเป็นฝ่ายที่เดินนำออกไปที่ลานประลองด้านนอก ลานประลองด้านนอกที่ใช้ฝึกซ้อมของศิษย์หลักห่างออกไปจากคฤหาสน์ราวเดินสิบนาที มันมีขนาดร้อยคูณร้อยเมตร ทั้งสองด้านห้อมล้อมด้วยกำแพงโดมขนาดใหญ่ มีแสงไฟสปอตไลท์ใช้ในเวลากลางคืน ด้านบนหลังคาเปิดทิ้งไว้ให้เห็นหมู่ดาว ผู้ชมยืนล้อมบนสนามหญ้าห่างออกไปห้าสิบเมตร บนสนามประลองผู้ท้าชิงทั้งสองคนอยู่ห่างกันสิบเมตรยืนจ้องหน้ากัน โดยมีผู้อาวุโสขอบเขตที่สี่ ขอบเขตก่อลักษณ์เป็นกรรมการตัดสิน เมื่อมีข้อผิดพลาดจะเข้าไปในสนามเพื่อหยุดการประลอง
ทั้งสองคนแนะนำตัวและระดับการฝึกปรือ
กรรมการพูดขึ้น มันเป็นขนบธรรมเนียมพื้นฐานที่ผู้ฝึกปรือต้องพึงปฏิบัติตาม
หวงอี้เฟย ขอบเขตขัดเกลาศิลาขั้นที่สี่ระดับกลาง โปรดชี้แนะ
หวงอี้เฟยพูดด้วยท่าทีมั่นใจและชักกระบี่ออกจากฝัก เป็นอาวุธสวรรค์ขั้นต้น ใช้เพื่อบดขยี้อีกฝ่ายโดยเฉพาะ เขายังคงกับแค้นใจที่นพเก้าทำให้เขาอับอายต่อหน้าเครือญาติ
พระเจ้า อาวุธระดับสวรรค์ หากอีกฝ่ายไม่มีไพ่ลับหรืออาวุธระดับเดียวกัน ก็แทบเป็นไปไม่ได้ที่จะต่อกรด้วย
ชายคนหนึ่งพูดขึ้นราวกับว่าเขาเดาผลลัพธ์การแข่งขันได้แล้ว
นพเก้า ขอบเขตหลอมศิลาขั้นที่สิบขั้นสมบูรณ์ โปรดชี้แนะ
นพเก้าพูดจาส่งเดชออกมา แล้วรอดูปฏิกิริยาของคนรอบข้าง
ฮะ อะไรนะ
กรรมการอุทานออกมา มีระดับนี้ด้วยหรือ ไม่ใช่ว่าขั้นของขอบเขตหลอมศิลาขั้นสูงสุดเป็นระดับเก้าหรือ ผู้ชมที่ได้ยินคำนี้ก็นิ่งงัน ไม่มีใครเคยได้ยินหรือรู้จักขอบเขตนี้มาก่อน ในประวัติศาสตร์อัจฉริยะที่เสริมสร้างรากฐานจนสมบูรณ์อยู่ที่ระดับเก้าขั้นสมบูรณ์เท่านั้น เมื่อบุคคลนี้ทะลวงขอบเขตถัดไป จะสามารถสร้างรากฐานขอบเขตต่อไปได้หนาแน่นขึ้น พลังปราณจะมากกว่าคนในระดับเดียวกันที่ทะลวงผ่านขั้นสูงสุดอย่างน้อยสองเท่า
เป็นไปไม่ได้
หวงไท่รู้สึกผิดปกติกับโลกทัศน์ของเขา ตั้งแต่สมัยโบราณจวบจนถึงปัจจุบัน เขาไม่เคยได้ยินขั้นที่สิบมาก่อน เขากระพริบหายตัวไปจากพื้นหญ้าแล้วขึ้นไปบนลานประลอง มือขวาสัมผัสบริเวณตันเถียนของนพเก้า จากนั้นเขาก็เบิกตากว้างด้วยความตกใจ มันใหญ่มาก ศิลาที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมตร โดยมีดาวหางหมุนวนอย่างเชื่องช้าหนึ่งดวง สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมถึงไม่มีเก้าดวง หรือมีวิธีการลับ
หลานเก้า เจ้าทำได้อย่างไร
เขาอดไม่ได้ที่จะถาม
เป็นวิชาลับที่ข้าบังเอิญซื้อได้จากตลาดมืด เคล็ดวิชานี้ทำให้ข้าสามารถหลอมรวมดาวหางเก้าดวงเพื่อทะลวงถึงขั้นที่สิบได้
เขาตอบได้เพียงเท่านี้
อืม ถ้าเช่นนั้นก็เป็นอันเข้าใจได้ แต่ต่อไปข้าแนะนำให้เจ้าเลิกซื้อของจากตลาดมืด มันไม่คุ้มค่ากับชีวิตเจ้า
ในตลาดมืดเต็มไปด้วยวัตถุและเคล็ดวิชาแปลกประหลาดมากมาย โดยทั่วไปคนปกติจะไม่ซื้อเคล็ดวิชาจากตลาดมืดมากนัก เพราะมีความเสี่ยงที่อาจจะเป็นของที่ขโมยมา หรือเป็นวิชาหลอกลวง ฝึกแล้วอาจธาตุไฟเข้าแทรกตาย อย่างโชคดีอาจแค่พิการ ในอดีตเคยมีคนโง่ซื้อเคล็ดวิชาระดับสวรรค์ด้วยราคาเพียง สองหมื่น บาท ถูกกว่ามือถือ ไอโฟน ด้วยซ้ำ หลังจากฝึกปรือล้มเหลว ไม่สามารถเรียกร้องจากพ่อค้าตลาดมืดได้เพราะอีกฝ่ายหนีไปแล้ว เมื่อเขาไปแจ้งตำรวจเขาโดนจับตัวทันที ศาลตัดสินให้จำคุกเป็นเวลาสิบปี
เอาละ ข้าจะคุยกับเจ้าในภายหลัง
หวงไท่หันหลังเดินจากไป เมื่อผู้ชมเห็นฉากนี้ก็รู้สึกประหลาดใจจนเปลี่ยนเป็นความอิจฉา ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้รับความโปรดปรานจากผู้มีขอบเขตราชันยุทธ ต่อให้เป็นลูกหลานสายตรงก็ตาม เมื่อหวงอี้เฟยเห็นฉากนี้เขารู้สึกอิจฉาจนกัดฟันกรอด เหตุใดคนที่ได้ดีถึงเป็นหมอนี่ตลอด
ในเมื่อไม่มีปัญหาก็ให้เริ่มการประลองได้
เมื่อกรรมการเริ่มเห็นท่าไม่ดี จึงตัดสินใจให้เริ่มการประลองยุทธทันที สิ้นเสียงกรรมการตัดสิน หวงอี้เฟยไม่รีรอโคจรพลังในตันเถียน เขางอเข่าลงโคจรพลังธาตุดินด้วยความเร็วสูง มือขวากำที่ด้ามกระบี่ยังไม่ออกจากฝัก ชั่วพริบตาโดยมีหวงอี้เฟยเป็นจุดศูนย์กลาง เกิดรัศมีแรงโน้มถ่วงกดทับกระจายออกไป ห้าสิบ เมตรรอบตัว ด้านหลังของเขามีภาพของช้างแมมมอสสีน้ำตาลที่มีตาสีเหลืองอำพันค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นผู้ชมที่เห็นเหตุการณ์ก็แตกตื่นทันที
นั่นมันเคล็ดวิชามวยไทยคชสารใช่หรือไม่ ข้าสัมผัสได้ถึงออร่าของการกดทับพื้นดิน ใช่แน่นอน มีเพียงเคล็ดวิชาระดับสวรรค์ขึ้นไปเท่านั้น ถึงสำแดงพลังได้ระดับนี้ นอกจากนี้ดูเหมือนหวงอี้เฟยจะเป็นอัจฉริยะที่แท้จริง ดัดแปลงเคล็ดวิชาหมัดมวยเป็นเคล็ดวิชากระบี่ได้อย่างสมบูรณ์
ผู้อาวุโสที่เห็นเหตุการณ์พูดคุยกันด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะดัดแปลงเคล็ดวิชาหนึ่งได้โดยเฉพาะระดับสวรรค์ มันมีความซับซ้อนเกินไป พวกเขาไม่มั่นใจว่าหากใช้เวลาสิบปีจะสามารถทำให้สมบูรณ์ได้หรือไม่ หวงไข้ที่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามหัวเราะในลำคอด้วยความเบิกบาน ดูเหมือนว่าเวทีนี้จะเป็นการแสดงของหลานชายเขา แรกเริ่มเดิมทีเขามอบเคล็ดวิชานี้ให้หวงอี้เฟยตั้งแต่อายุสิบสองปี หลังผ่านไปหกปีฝึกจนถึงขั้นเชี่ยวชาญ จากนั้นเมื่อเขารู้แจ้งในพรสวรรค์ของเขา เขาเปลี่ยนมาใช้กระบี่แทนหมัดมวย เมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปีเขาหลอมรวมเคล็ดวิชากับร่างกายอย่างสมบูรณ์แล้วสร้างเคล็ดวิชาใหม่ หวงไข้หันไปดูอัครเดช
ฮึม เป็นอย่างไร นี่คือความแตกต่างของอัจฉริยะและคนธรรมดา
อัครเดชเพียงมองอย่างเฉยเมยเท่านั้น เขาโคจรพลังอย่างเงียบๆ หากมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น เขาจะพุ่งเข้าไปช่วยเหลือบุตรชายทันที นพเก้ารู้สึกถึงแรงโน้มถ่วงราวสิบตันกดทับร่างกาย เมื่อเขาพยายามขยับเขยื้อนราวกับว่าเขาติดอยู่ในบึงโคลน ชั่วพริบตาต่อมา หวงอี้เฟยฟาดกระบี่ออกไปในแนวทะแยงด้วยความเร็วปานสายฟ้า แล้วฟาดฟันต่อเนื่องออกไปกลายเป็นปราณกระบี่บินเจ็ดสาย เขาไม่ต้องการให้โอกาสนพเก้าหลบได้แม้แต่ครั้งเดียว เมื่อปราณกระบี่สายแรกพุ่งผ่านเข้ามา เขาใช้แขนทั้งสองข้างป้องกันเอาไว้ เกิดรอยแผลลึกลงไปหนึ่งนิ้ว เลือดสดๆกระฉูดออกมา เมื่อเด็กสาวเห็นแขนพี่ชายของนางชุ่มไปด้วยเลือด นางกรีดร้องออกมาและหลับตาลง นางไม่มั่นใจว่าพี่ชายของนางจะรอดจากการโจมตีนี้ได้หรือไม่ อย่างไรก็ตาม ชั่วพริบตาเลือดที่กระเซ็นออกมายังไม่ทันถึงพื้น มันเริ่มควบแน่นตกผลึกกลายเป็นเคียวขนาดใหญ่สีแดงโลหิตราวกับอัญมณีสีแดง จากนั้นเขาเหวี่ยงออกไปสกัดกั้นปราณกระบี่ทั้งหมด ผู้ชมสูดหายใจลึก เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เด็กหนุ่มคนนี้สร้างความประหลาดใจให้พวกเขา นี่มันศาสตร์มืดอะไรกัน ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาทุกคนไม่ใช่สิ่งอื่นใด มันคืออสูรโลหิต พลังลำดับแรกของเพลิงแห่งความละโมบ ควบแน่นโลหิตเปลี่ยนเป็นศาสตราวุธ พูดง่ายๆมันคือนักรบโลหิตในรูปแบบของอาวุธ ไม่เพียงเท่านั้น บาดแผลบนแขนทั้งสองข้างของนพเก้าเลือดหยุดไหล และสมานตัวอย่างรวดเร็ว ผิวสีขาวเนียนราวกับไม่เคยเกิดแผลมาก่อน นี่เป็นอีกหนึ่งพลังของเคล็ดวิชาหัวใจทศกัณฐ์ลำดับแรก การฟื้นฟูไร้สิ้นสุด เป็นความสามารถจากสองในสามของเพลิงแห่งความละโมบ เปลี่ยนพลังปราณในตันเถียนเป็นแก่นแท้พลังชีวิต ฟื้นฟูร่างกายได้เบื้องต้น แต่ความสามารถระดับเริ่มแรกยังไม่สามารถงอกอวัยวะใหม่ได้ แต่แค่นี้ก็นับว่าขี้โกงเต็มที หวงไข้รู้สึกใจเต้นตึกตัก เจ้าเด็กคนนี้มีความลับกี่อย่างกันแน่ หลังการโต้กลับครั้งแรก นพเก้ายังไม่หยุดลง เขาหมุนควงเคียวโลหิตในมือซ้ายเปลี่ยนให้กลายเป็นอาวุธเพลิงแล้วเหวี่ยงออกไป
บัดซบ
เมื่อหวงอี้เฟยเห็นการโจมตีครั้งนี้ เขาเปลี่ยนจากรูปแบบป้องกันเป็นหลบเลี่ยงอย่างรวดเร็ว ต่อให้พลังของเขาเป็นธาตุดินที่เน้นการปราบปรามและป้องกันก็ตาม เขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีพลังพอสามารถป้องกันการโจมตีนี้ได้ อาณาเขตแรงโน้มถ่วงหายไป เมื่อหวงอี้เฟยขยับร่างกาย เมื่อเห็นเช่นนี้ นพเก้าก็พุ่งออกไปดั่งลูกศร
เคล็ดวิชารัตนห้าธาตุ
ด้วยการหยิบยืมพลังปราณจากฟ้าดินรอบตัว หมัดซ้ายของเขาง้างออก โคจรด้วยพลังธาตุทั้งห้า ก่อนที่จะชกอัปเปอร์คัตขึ้นกลางอากาศ ภาพพื้นหลังของเขาปรากฏวัชระที่เป็นผลึกแก้วกระโจนออกมา ร่างเงาของมันใช้เขาทั้งสี่ข้างขวิดยกหวงอี้เฟยขึ้นกลางอากาศ หวงอี้เฟยที่เท้าของเขาหลบเลี่ยงจากการโจมตีเมื่อครู่ เขายังไม่ถึงพื้นก็ถูกกระแสพลังโจมตีอย่างฉับพลันอีกครั้ง ช้างวัชระตัวนี้โจมตีด้วยเขี้ยวอันแหลมคมของมัน ทิ่มแทงไปที่กลางท้องหวงอี้เฟย ขว้างอีกฝ่ายขึ้นกลางอากาศดั่งผ้าขี้ริ้ว ด้วยการโจมตีนี้ กระดูกแขนซ้ายแตกร้าว ซี่โครงหักสี่ซี่ ขณะที่หวงอี้เฟยลอยเคว้งกว่าสิบเมตรกลางอากาศ เคียวเพลิงโลหิตที่นพเก้าขว้างออกไป บินกลับมาด้านหลังหวงอี้เฟยราวกับมีจิตสำนึกที่ทำตามคำสั่ง เป็นผลจากนักรบโลหิตที่เปลี่ยนร่างเป็นอาวุธ แต่เนื้อแท้ยังเป็นนักรบโลหิตเช่นเดิม หวงอี้เฟยรู้สึกเสียวสันหลังวาบ เขาหันกลับไปกลางอากาศโคจรพลังธาตุดินเคลือบที่กระบี่หมายจะป้องกันการลอบโจมตี โดยไม่คาดคิดเคียวโลหิตเปลี่ยนรูปเป็นกระบี่สี่เล่มจากนั้นแทงเข้าที่ร่างกายของหวงอี้เฟยสี่ทิศทาง หัวไหล่ ลำตัว แขน ขา ล้วนถูกแทงทะลุ จากสายตาผู้ชมไม่ทราบว่าตายไปแล้วหรือไม่
หยุดการประลอง
การลอบโจมตีฉับพลันนี้เหนือความคาดหมายของกรรมการ เขาไม่คาดคิดว่าเด็กหนุ่มที่เพิ่งถึงขั้นหลอมศิลาจะมีความสามารถควบคุมอาวุธระยะไกลได้ โดยทั่วไปตามสามัญสำนึกสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อเข้าสู่ขอบเขตรู้แจ้งเท่านั้น กรรมการพุ่งขึ้นกลางอากาศรับหวงอี้เฟยที่กำลังสลบจากความเจ็บปวดรุนแรงลงมาอย่างนุ่มนวล จากนั้นตรวจสภาพร่างกาย เมื่อทราบว่าไม่ส่งผลอันตรายถึงชีวิต เขาถอนหายใจโล่งอกแล้วเรียกทีมแพทย์ฉุกเฉินมาดำเนินการต่อ กรรมการมองไปที่ชายหนุ่มบนลานประลองสักพักด้วยสายตาชื่นชมก่อนแจ้งชื่อผู้ชนะการประลอง
อี้เฟย เจ้าเป็นอะไรมากหรือไม่
พ่อของหวงอี้เฟยเดินมาดูสภาพที่น่าอนาถของลูกชายที่อยู่บนเปลหาม เมื่อเห็นว่าไม่มีปฏิกิริยาใดๆเขาจ้องไปที่นพเก้าด้วยแววตาอำมหิต
เจ้าเด็กเวร เหตุใดเจ้าถึงโหดเหี้ยมนัก นี่เป็นแค่การประลอง ท่านเจ้าตระกูล ข้าไม่เห็นด้วยกับการมีผู้สืบทอดเช่นนี้ คนที่มีจิตใจอำมหิตเราไม่สามารถยอมรับได้
หวงไข่ไม่ได้พูดอะไร แต่สองมือไพล่หลังกำแน่นจนส่งเสียงกระดูกหัก
หุบปาก
อัครเดชคำรามออกมา เสียงนี้ไม่ดังนัก แต่กระแทกเข้าไปในจิตใจของทุกคนไม่มีใครกล้าพูดอะไร
ตอนนี้การต่อสู้พิสูจน์คุณค่าได้ผ่านไปแล้ว เจ้าไม่มีศักดิ์ศรีเลยหรืออย่างไร
ผู้ชมที่อยู่โดยรอบก็รู้สึกว่านี่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร กลับกันเขารู้สึกเหมือนการเรียกร้องนี้เป็นเรื่องโง่เง่า เมื่อเกิดการประลองขึ้นหากมีคนบาดเจ็บหรือพิการต้องโทษที่เจ้าอ่อนแอเอง หากสู้กันโดยมีอีกฝ่ายเสียชีวิตการตัดสินโทษในตระกูลก็มีเช่นกัน โดยขึ้นอยู่กับระดับความร้ายแรง หวงไข้แค้นเสียงเย็นชา ยิ่งฝ่ายของเขาพูดมากขึ้นมันจะกลายเป็นเรื่องตลกเท่านั้น ขณะที่เขาพยายามพูดเพื่อควบคุมสถานการณ์นพเก้าก็พูดขึ้นมา
ลุงหวงจ้าน ท่านหมายความว่าอย่างไรที่ข้าโจมตีอย่างโหดเหี้ยม การโจมตีของข้ามุ่งเน้นไปที่ร่างกายภายนอกเท่านั้น หากรักษาตามมาตรฐานก็หายดีภายในหนึ่งสัปดาห์ได้ หรือให้กินยาดีๆสามวันก็กลับมาวิ่งเล่นได้ตามปกติแล้ว
เป็นความจริงที่นพเก้าเลือกทำแค่นี้ เพราะเห็นเป็นคนในตระกูล หากไม่ใช่เขาจะไม่เกรงใจที่จะฉีกอีกฝ่ายเป็นชิ้นๆ
หวงจ้าน ที่เจ้าพูดมาไม่ถูกต้อง ทุกการโจมตีของนพเก้าไม่มีส่วนกระทบต่อเส้นลมปราณหรืออวัยวะสำคัญ หากเจ้าไม่มั่นใจสามารถมาตรวจสอบเองได้
จังหวะนี้แม้แต่กรรมการเองก็เข้าข้างเขาเช่นกัน ตอนนี้เขาตัดสินใจเลือกข้างอย่างเงียบๆและเริ่มประจบประแจง เมื่อเห็นการแสดงออกรอบตัวหวงจ้านรู้สึกอับอาย เขาไม่มีหน้าจะอยู่ที่นี่ต่อไป หวงจ้านและหวงไข้จากไปอย่างเงียบๆ
ลูกเก้า ดูเหมือนเจ้าจะซ่อนความลับไว้มากมายเหลือเกิน
อัครเดชรู้สึกอยากพูดหยอกล้อบุตรชาย เขาสงสัยเกี่ยวกับทักษะต่อสู้ของนพเก้า แต่ก็ไม่อยากซักไซ้อะไร
ฮ่าฮ่า ท่านพ่อ ข้าแค่โชคดีเล็กน้อย
นพเก้าทำเพียงหัวเราะ หากพ่อของเขาอยากรู้ความลับเขาคิดจะบอกเมื่อถึงเวลาสำคัญ เมื่อกรรมการได้ยินเช่นนี้มุมปากเขากระตุก เจ้าไม่คิดหรือว่าคำพูดถ่อมตัวของเจ้ามันทำให้ดูอวดดีขึ้นไปอีก จนผู้อื่นรู้สึกอยากทุบตี เมื่อไม่มีเรื่องบันเทิง ผู้คนเริ่มแยกย้ายจากไปเหลือเพียงพ่อแม่ลูก นพเก้าพูดคุยกับครอบครัวสักพักก่อนที่จะกลับไปห้องนอนของตัวเอง เป็นเวลานานแล้วที่เขาไม่ได้นอนเตียงหรูหราแบบนี้ เขารู้สึกเหนื่อยล้ามาก ในหนึ่งวันนี้เกิดเรื่องขึ้นมากมาย แต่เขายังหลับไม่ลง เขาเปิดช่องทรัพยากรดูผลกายสถิต มันยังเหลือเวลาอีกสิบเจ็ดชั่วโมงก่อนจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชิ้น
ระบบ ข้าต้องการเปิดการอธิษฐานฟรีสิบครั้ง
ตอนนี้ด้วยรางวัลจากระบบ เขามีช่องทรัพยากร สี่สิบห้า ช่อง ยังเหลือใช้อีก สี่สิบ ช่อง ด้วยฐานะเศรษฐีระดับกลางเขาวางแผนที่จะเติมของมีค่าให้เต็มคลัง โดยไม่เสียเวลาเขารีบสุ่มกาชาทันที เปิดฟังก์ชันการอธิษฐานสมบัติมงคล สิ้นเสียงระบบ จิตใต้สำนึกของเขาย้ายไปยังมิติเอกเทศ รอบข้างเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ด้านบนเป็นฟ้าสีครามมองไม่เห็นเส้นขอบฟ้า ด้านล่างเป็นกระจกที่สะท้อนเงาตนเอง ท้องฟ้าระเบิดขึ้น ชั้นเมฆถูกทะลวงเป็นวงกลม ดาวหางทั้งสิบดวงระเบิดลงมาตรงหน้าเขา หลังตกกระทบพื้น เมื่อลำแสงสะท้อนจนตาพร่ามัวมันก็หายไป ปรากฏสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมที่บรรจุภาพด้านในสิบภาพเรียงต่อกัน โดยกรอบของวัตถุในนั้น ในฐานะคนที่เล่นเกมก็เข้าใจทันที มันคือการแบ่งระดับของไอเทม ครั้งนี้มีไอเทมสีทองหนึ่งอัน สีม่วงสองอันและสีเขียวเจ็ดอัน ดูเหมือนครั้งแรกเขาจะกดได้ของดี ตอนนี้โชคมือใหม่ของเขาเหมือนจะยังไม่หมดไป ตั้งแต่ได้ผลกายาสถิต เมื่อเขากดไปที่ช่องโฮโลแกรมสี่เหลี่ยมกลางอากาศของระดับสีทอง ข้อมูลต่างๆก็แสดงขึ้น